ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับ iSEEN Channel เช่นเคยนะครับ ก็หลังจากคลิปก่อนก่อนหน้านี้นะครับผมที่ได้มีการเปิดการ์ดนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มีส่งในส่วนของตัวไปให้ทางบริษัท SQC นะครับผมที่อ่าเป็นของบริษัทของคนไทยนะครับผมที่รับ grading card นะครับผมหรือตรวจสอบในส่วนของตัวเรื่องสภาพของการ์ดสะสมอะไรพวกนี้นะครับผม ตรงนี้เขาก็ได้อ่าส่งการ์ดกลับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวการส่งการ์ดเกรดกับทาง SQC นะครับผมก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างกันผมเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเขานะครับผม โอเค เดี๋ยวนี้มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าการ์ดที่ส่งเกรดไปกับทาง SQC นั้นนะครับผมว่าจะได้กลับมาจะได้รับเกรดอะไรบ้างนะครับ อ๋ออันนี้ครับผมเขามีโปรโมชั่นนะครับผมนี่จะแถมในส่วนของตัว card saver มาให้นะครับผมถ้าอ่ามีการสั่งเกรดในช่วงนี้นะครับผม โอเคอันนี้เขาก็จะมีแพ็คนะครับผมในส่วนของตัวการ์ดนะครับผมมากับ bubble อย่างดีนะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวข้อดีนะครับผมของการ grading card นะผมก็คือจะเป็นการอ่ารักษาสภาพการ์ดนะครับผมให้อยู่ในสภาพดีแล้วก็จะจะจะรู้นะครับผมในส่วนของตัว เรื่องอ่าสภาพของการ์ดเราด้วยนะครับผมว่ามีตำหนิอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับผมซึ่งเขาก็จะมีอ่าแบ่งเป็นคะแนนเป็นเลเวลมาให้เรานะครับผม นี่นะฮะโดยล็อตนี้นะครับผมที่ส่งไปให้เขาก็จะมีส่งในส่วนของตัว อ่าพวก top load อะไรพวกนี้กลับมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะอันนี้ที่คือส่งไปส่งไปพร้อมกับตัว top loader นะฮะ โอเคล็อตนี้จะส่งไปทั้งหมดยี่สิบใบนะครับผมอันนี้ก็ได้กลับมาเรียบร้อยแล้วอันนี้คือคือจะใส่ในส่วนของตัว slab นะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัวตลับนะครับผมที่อ่าเก็บรักษาการ์ดไว้ด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับผมก็จะค่อนข้างหนานิดนึงนะครับผมสำหรับการ์ดที่ส่งไปล็อตนี้นะฮะทั้งหมดยี่สิบใบนะครับ โอเคมาดูในส่วนของตัวการ์ดกันดีกว่าผมว่าได้เกรดอะไรบ้างนะครับ นี่ โดยเริ่มจากใบแรกนะครับผมนี่จะเป็นในส่วนของตัวการ์ดยูกิโอนะครับผมนี่ Sky Striker Ace นะครับผมโรเซ่นั่นเองนะฮะนี่ ได้เกรดเก้านะครับ ต่อไปนะครับผมนี่นะฮะ เรือ Magic the Gathering นะครับผมในซีรีส์ของ The Lord of the Ring นะครับผมอันนี้จะเป็นเซตทั้งหมดสี่ใบนะครับ นี่ฮะคะแนนโดยที่ได้มาก็จะอยู่ประมาณเก้านะครับผมหรือ เก้าจุดห้า ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะอันนี้เป็น The One Ring นะครับผมแต่เป็นแบบอ่าแบบที่แบบผลิตผลิตมาจำนวนเยอะนะครับผมไม่ใช่เป็นใบที่มีใบเดียวในโลกนะฮะ นี่นะครับผมกอลัมนะฮะนี่ ต่อไปนี้การ์ด Summoner นะครับผมนี่เซราฟ Portrait นะครับผมรูปภาพของเซราฟนั่นเองนะครับนี่เป็นการ์ดเก่าหน่อยนะครับผมได้ แปดจุดห้า คะแนนนะครับ ต่อไปนะครับผมนี่ Angel of Swords นะครับผม The Revelation นะครับนี่ได้เกรดเก้านะครับอันนี้เป็นแบบฟอยล์นะครับ นี่นะฮะอายุก็พอสมควรนะครับผมการ์ดพวกนี้นะฮะ ต่อไปครับผมนี่ Heaven Knight นะครับผม The Awakening นะครับผมนี่ โอ้ได้เกรด เก้าจุดห้า นะผมสภาพค่อนข้างดีนะครับผมใบนี้ ต่อไปนะครับผมนี่อามันคริสนะครับผม The Dragon Saga นะครับได้ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับผม นี่นะฮะสวยดีเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นอ่าโดเดลิกนะครับผม The Heaven Knight นะครับ นี่นะฮะ โอ้ตัวนี้ได้สิบแต้มเลยนะครับผมแหมสภาพค่อนข้างดีมากนะครับผมใบนี้ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Summoner นะผม The New Era นะครับนี่ Arana The Princess of Adisong นะครับผมได้เก้าคะแนนนะครับ ต่อไปนะครับผม Regina The Princess of Swords นะครับผมได้ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับนี่ แล้วก็อันนี้นะครับผมอันดีนะครับผมได้ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับ ต่อไปนะครับผมนี่ฟรานเชสกานะครับผม The Angel of Swords ได้ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับ นี่นะฮะขนาดการ์ดที่เพิ่งเคยเปิดออกจากซองก็ได้ได้แต้มแค่นี้เลยนะครับผมเพราะนั้นก็อ่าหวังว่าคนอื่นจะได้สภาพดีกว่านี้นะฮะ ต่อไปนะครับผมนี่ฟีบัสนะครับผมได้ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับ ต่อไปมาอยู่ที่การ์ดยูกิโอนะครับผมนี่นะครับผม อ่า The Ghost Orc นะครับผม and Snow Rabbit นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น Blue Eye White Dragon นะครับผมอ่า Gold Rare นะครับผมนี่ ได้ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับใบนี้ ถือว่าสภาพค่อนข้างดีเลยที่ได้มานะครับ ต่อไปนะครับผม Ghost Bell นะครับผม The Haunted Mansion นะครับผมนี่นะฮะ และนี่ก็จะเป็น Ghost Bell เหมือนกันนะครับผมแต่เป็นคนละ art กันนะครับแล้วก็ Style Striker Ace Ray นะครับผมนี่ โอเค หมดเท่านี้นะครับผมล็อตนี้ ก็เท่าที่ส่งไปนะครับผมเกรดโดยเฉลี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ เก้า หรือ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับผม ก็ถือว่าที่ส่งไปเนี่ยก็คือจะเป็นการที่เก็บรักษาอย่างดีนะครับผมก่อนไปเกรดนะครับ ก็ในส่วนของตัวการให้บริการของทาง SQC ผมในส่วนของตัวการอ่า return นี่ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องอ่าค่าใช้จ่ายในการใช้บริการก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการอ่าใส่กรอบการแล้วก็คือบริการเกรดแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เกิดใครสนใจนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมที่ตามอ่าในส่วนของตัวเว็บไซต์ผมที่จะแปะไว้ให้ด้านล่างลิงก์นะครับผม โดยถ้าหากใครสนใจนะครับผมแต่หรือไม่แน่ใจว่าในส่วนของตัวการ์ดที่ทางตัวเองเก็บไว้เนี่ยเขารับเกรดหรือเปล่าผมก็สามารถทักแชทไปนะครับผมที่เว็บเพจของเขาได้นะครับผมเพื่ออสอบถามเบื้องต้นนะครับผมก่อนใช้บริการได้นะครับ โอเคครับผมนี่ขอจบคลิปการแกะกล่องการ์ดส่งเกี่ยวกับทาง SQC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ใหม่โอกาสหน้าโปรเจกต์หน้ากับทาง iSEEN Channel สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ